ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Soda อยู่บ้านเพิ่งขึ้นมาบ้าน คือแบบปวดหัวมากเลยกับคลิปที่โหลดไม่ได้ เดี๋ยว Soda จะลองใช้ iPhone โหลดดูว่าจะได้ไหม Soda ลองอัดเฉยๆนะ ตอนนี้เพิ่งขึ้นมาถึงบ้านแล้วกำลังนั่งกินขนมอยู่ ตอนนี้กินถั่วอยู่ คือแบบโหลดคลิปเยอะมากประมาณสิบกว่าคลิปแต่โหลดไม่ได้เลย ลองมาอัดแบบว่าสั้นๆดูว่า iPhone จะโหลดได้ไหมตอนนี้กำลังนั่งกินขนมอยู่ในห้อง มีแต่ถั่ว พอดีเพิ่งไปเอาถั่วร้านเจ๊มา พอดีถั่วหมด เอามา ก็เลยมากิน อร่อย แล้วก็มี แล้วก็มี มัน อร่อย ถั่วอร่อยมาก อืม มี มีคนถามถึงรสนี้ ที่เราถ่ายไปในคลิปนั้น มันเป็นรสอะไรอะหมูหรือเปล่าไม่รู้ ก็พอใช้ได้ค่ะ แต่มันแสดงว่ารส อันเนี้ยมันอร่อยกว่า อร่อยมาก หวานหวานกินเพลิน อืม แล้วก็มีอันนี้อันหนึ่ง แต่พี่สาวยังไม่เอามาขายหรอก อร่อยมาก มันจะแบบ มันจะแบบเค็มๆมันๆ อันนี้จะออกแบบหวานๆด้วย แต่อันนั้นจะเค็ม แต่เขายังไม่ได้เอามาขาย แต่ส่งมาให้ชิม อร่อยมากๆเลย ส่วนอันนี้ก็ฟินเหมือนเดิม อร่อยอ่ะ
คุณผู้ชมคะ
เรามากินขนมอยู่
เสาร์หน้าเราไม่เจอกันนะคะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เสียได้จัง
มีช็อกโกแลตมูจิด้วย
สวัสดีค่ะ
นั่งกินอยู่ อร่อย เอ้ยจะสองนาทีแล้ว เดี๋ยวลองโหลดดูว่าจะโหลดได้ไหม เดี๋ยวไปกินถั่วต่อก่อนนะ บ๊ายบาย